ไม่ใช่ Jackkiy Fishing ครับ คือผมอะไปเจอเหยื่อตัวนี้มันน่าสนใจมากๆเลย มีแมงป่องมีจิ้งจกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราลองเอาพวกเหยื่อพวกเนี้ยมาลองเกี่ยวกับตัวเบ็ดแล้วลองตีดูเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ กัดแล้วนะ กัดแล้ว กัดแล้วดูดูวิ่งแล้ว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  set hook อืม set hook แล้วก็วัดเลยโอ้โหใหญ่เว้ยใหญ่เอ้ยเอ้ย กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแจ็คกี้ ไม่ใช่ Jackkiy Fishing ครับ ครับผมก็ในวันนี้นะครับเรามีเรื่องสนุกสนุกมาทำคอนเทนต์เล่นนะครับ แต่ไม่ใช่การแบบว่ามา fishing หรือว่ามี quest ที่แบบน้องๆขอเข้ามานะครับ วันนี้ไม่มีนะฮะแต่วันนี้นะครับสิ่งที่เรามีนะครับนั่นก็คือเรามีเหยื่อเรามีเหยื่อมาลองเล่นกันดูนะครับและไอ้พวกนี้ก็ดื้อจริงๆเลยดูดิโอ้ย กล่องเกิงกูเลอะหมดแล้วหมาป่วนมากครับตอนนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยตามผมมานะครับในวันนี้นะครับเราได้ทำการซื้อเหยื่อตัวหนึ่งมา คือผมอะไปเจอเหยื่อตัวนี้ที่ ดี ไอ วาย แล้วมันน่าสนใจมากๆเลยซื้อมาสองซองเป็นรูปสัตว์เลยนะมีแมงป่องมีจิ้งจกอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็นึกตลกขึ้นมาได้เว้ยว่าเฮ้ยถ้าเราลองเอาพวกเหยื่อพวกเนี้ยมาลองเกี่ยวกับตัวเบ็ดแล้วลองตีดูเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะเออมันจะเล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยฉุดประกายความคิดนี้ขึ้นมาแล้วก็เอ้ยลองเอามาทำคลิปเล่นๆดีกว่า มีมันเป็นมันเป็นไฟเรืองแสงนะทุกคนแบบหักแล้วมันจะเรืองแสงอันนี้ก็จะเป็นอะไรสีแดงสีส้มนะมันเขียนไว้ชัดเจนเลยนะว่าสีอะไรนะก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับว่า action มันจะเป็นยังไงปลามันจะกัดหรือเปล่านะครับยังไงกระท่อม เพิ่งไปทำหมันมาสิไข่หายไปปะใช่ปะ ว้ายไอ้ไม่มีไข่ เดี๋ยวก่อนอื่นเราลองแกะหน้าตาเหยื่อของเราออกมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง โอ้โห มีไฟให้ด้วยเหรอมันมีอะไรข้างในอีกอะเหมือนเห็นอะไรอีกข้างใน เป็นยังไงอะหลอดเรืองแสงนี่หรือเปล่าแล้วนี้เขาให้มาทำไมอะเนี่ยสายไฟเนี่ยคืออะไรมัดเหรอเฮ้ยแต่เหยื่อก็ได้อยู่นะนิ่มอยู่นะเดี๋ยวแกะอีกซองหนึ่งดูแมงป่องนะครับ scorpion scorpion ให้มาเหมือนกันนะครับ โอ้ตัวใหญ่อะเนี่ย อันนี้สีแดงน่าจะเอาจิ้งจกวันนี้วันนี้เดี๋ยวเราเอาจิ้งจกดีกว่าลองใส่ตัวเบ็ดหนึ่งโอดูนะครับมันใส่ได้นะแต่ว่า ไม่รู้ว่าปลามันจะกัดหรือเปล่า เนี่ยใส่ได้เห็นไหม ใส่เบ็ดหนึ่งโอได้ อึ๊บ โอ้โหแต่มันตัวใหญ่อะเนี่ยปลาช่อนต้องงับเข้าไปแบบเต็มปากเต็มคำเลยอะ ถึงจะเอาได้อะโอ้โหยางค่อนข้างเหนียวด้วยไม่รู้ปลากัดแล้วมันจะคายเลยหรือเปล่าเพราะมันแข็งเกินแบบนี้อันตรายนะครับน้องๆหนูๆระวังนะครับเสียบตัวเบ็ดอย่างนี้นะฮะมันแข็งเลยอ่ะมันเป็นยางแบบแข็งๆเลยอย่างกับยางรองเท้าเลย แล้วตัวเบ็ดกูจะเปิดยังไงถ้าปลากัดกลายเป็นเหยื่อแบบเล่นในน้ำอย่างเงี้ยนะอ่ะลองดูนะครับทุกคนเผื่อจะได้ตัวกับเขาเรียบร้อยเรืองแสงหรือไม่ยังไม่เรืองแสงตีไปกูหลุดแน่นอนแบบเนี้ยต้องมัดมัดให้พออยู่ชีวิตลำบากลำบนต้องมาหาอะไรเล่นบ้าๆบอๆเออนี่โผล่มาประมาณนี้นะครับถ้าปลาช่อนกัดก็คือต้องกัดแบบวุบเข้าไปตรงนี้เลยนะแล้วไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมจะวัดอยู่หรือเปล่านะอันนี้ต้องลองดูนะทุกคนมันมีหลายตัวนะมันมีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่าผมน่าจะเอาตัวตัวแค่นี้แล้วมันเรืองแสงจริงเหรอวะทำไมมันรู้สึกเหมือนไม่เรืองแสงเลย เราจะเอายังไงดีตอนนี้ขอตีให้ได้ก่อน โหหนักนะเนี่ย โอ้โหลอกงอแงเลยทีเดียว เฮ้ยเหยื่อมันลอยน้ำว่ะ เหยื่อมันลอยน้ำ ปลาช่อนที่กัดเดี๋ยวจะต้องไซส์โลแน่นอน ถ้ากัดตัวดีนะมันไม่กัดหรอกแอคก็ไม่มีเสียงก็ไม่ดังแต่มันก็ไม่แน่นะครับทุกคนแล้วรอกกูมันเป็นอะไรวะทำไมกูมาจับอัลฟาตัวเก่าแล้วมันดูแบบเพี้ยนๆยังไงก็ไม่รู้อะเนี่ยคือสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ได้เอาอัลฟาออกมาเล่นบ่อยๆนะทุกคน คือแบบมันเพี้ยนมากเลยอะรู้สึกมันแปลกๆมากเลยช่วงนี้ตอนนี้ผมก็ใส่ spool เดิมอยู่นะไม่ได้เอา spool แต่งมารู้สึกว่าใส่แต่งใส่เลแล้วมันตีดีก็จริงนะแต่พอเล่นเหยื่อหนักๆขึ้นมาปุ๊บมันรู้สึกแบบ ไม่ได้อะเนี่ยแต่ปกติเป็นอัลฟาตัวใหม่นี่ปรับแค่นี้นี่พุ่งไปยันนู่นละแต่ตัวนี้มันแปลกๆไงรอกมันระบบมันก็ไม่ได้มีอะไรนะหน่วงแม่เหล็กยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ก็ spool พอใส่ spool เลไม่มีปัญหาเลยลองปรับหน่วงแบบไม่ต้องหนักมากนะ เนี่ยพอปรับหน่วงไม่หนักมากเล่นได้อยู่ อยู่ไหมอยู่แถวนี้ไหมมันชอบอยู่แถวนี้กันมากนะปลา ตุบตับตุบตับตลอดเลยเล่นตรงนี้ซื้อว่าสองตัวสกอร์เปียนน่าจะตัวใหญ่ไปแมงป่องผมว่า นึกว่าจะตัวเล็ก ตัวใหญ่อะเนี่ย ต้องใส่เบ็ดหกโอเท่านั้นแหละอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยปลาขึ้นปลาขึ้น ไปไหนกันหมดวะปลา หายหมดละมันสคิปได้ปะวะเหยื่อตัวนี้ ว้า ชมครับมันกัดแล้ว อืม อืม เอ้ยหลุด โอ้ กูบอกแล้วว่าตัวมันใหญ่ เคาะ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  กระดิกเคาะเคาะเคาะ อุ้ยรอกกูมันเป็นเหี้ยของมึงเนี่ยนะ กูไม่เข้าใจจริงๆเลยมึงงองแงอะไรของมึงนักหนาวะ ว่ากูก็จับรอกมาหลายตัวปรับเป็นหลายตัวแล้วนะตกมาตั้งเป็นปีแล้วมึงต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
กัดแล้วครับทุกคน กัดแล้วนะกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วดูดูวิ่งแล้ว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  รอมันฮุบไปเยอะๆนะ set hook อืม set hook แล้วก็วัดเลยโอ้โหใหญ่เว้ยใหญ่ อือหือ โอ้ยตัวนี้ใหญ่เลย โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มานี่ เอ้ย มาแล้วนะฮะตัวหนึ่ง โอ้โถเอ้ยกว่าจะโดนกับเขาโอ้โหบินไปอีกนิดเดียวเอง บินไปนิดเดียวเองนะครับ นิดเดียวจริงๆดู เออ กว่าจะกัดกว่าจะโดนกับเขาไซส์งามเลยครับสำหรับตัวนี้นะ นี่ งามๆสวยๆเลย โอเค ก็ พอสนุกครับเดี๋ยวปล่อยไป <coughs> ไปค่อยๆไปนะเว้ย โอ้โหแรงดีแรงดีตัวนี้แรงดี ไป น่าจะไปอยู่ฝั่งตรงนู้นกันหมดแล้วนะครับปลาผมก็อยากเดินไปนะแต่มันค่อนข้างจะลำบากผมมากเลยแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมไปตีเล่นมุมนู้นบ้างไปเล่นแนวอะไรบ้างก็บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปให้ดูแล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นแบบว่าพี่บ่อเนี่ยผมอยากรู้ว่าถ้าพี่เล่นแบบนี้มันจะเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกผมเลยว่าลองเล่นแบบนี้ที่บ่อนี้หน่อยครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะคือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอปลาบ่อเนี้ยเป็นยังไงและที่เนี่ยต้องบอกก่อนนะทุกคนมีปลาบึกนะเว้ยพ่อกายบอกแล้วว่ามีปลาบึกประมาณสามสิบกว่าตัวแล้วตัวสามสิบโลบวกนั้นเลยแล้วผมเคยเห็นแล้วด้วยปลาบึกอะคลื่นน้ำแบบ ทอร์นาโดอะอยู่แถวมันจะอยู่ตรงกลางเลยอะอยู่ลึกๆเลยอะ ถ้าจะเล่นนี่ก็คือต้องตีหน้าดินนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ปลาบึกที่เนี่ยเอายากมากเพราะว่ามันจะโดนปลานิลแย่งก่อนนะครับพวกปลานิลพวกปลาอื่นอย่างเงี้ยมันจะเอาแต่ที่นี่ไม่มีสวายนะครับมีปลาบึกมีปลาบึกมีปลานิลมีปลาหมอมีปลาช่อนนะครับผมอยากลองตกปลาบึกเหมือนกันว่าจะไปบึงสำราญอยู่ไอเจมันชวนผมไปอยู่แต่ผมไม่ค่อยว่างเดี๋ยวรอบไหนมันชวนเดี๋ยวผมล็อกวันไปกับมันละกูจะงัดให้กล้ามขึ้นเลยเหมือนเดิมครับผมถ้าเราได้ปลาบึกนะครับเราจะพูดคำว่าเสี่ยวไหมครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ผมเล่นชะโดเลย โอเคครับทุกคนก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้ ในคลิปนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาลองเล่นอะไรบ้าๆบอๆของผมนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า อย่าลืมฝากกบยางพาเจ๊งเจนสามสำหรับสีพิเศษรุ่นสุดท้ายด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ ตอนนี้พาเจ๊งใกล้จะปิดตัวแล้วนะ ขอบคุณทุกท่านที่คอยอุดหนุนและสนับสนุน เจ เค เอฟ มาโดยตลอดนะครับผม อนาคตก็ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ก็ผมจะสู้เต็มที่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปละ
Till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My lady.